เมนูมื้อเย็นเมื่อวานนะคะนี่แต่ว่าเรามาลงวันนี้จะลงคลิปไม่ทันตำเส้นแก้วสาแก่ใจมาก คือจริงๆอ่ะอยากกินส้มตำที่เป็นตำเส้นเล็กหรือว่าอะไรอะขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่าเรามีวัตถุดิบในตู้เย็น คือซื้อของมาตุนเยอะ แล้วก็ไม่อยากเสียเงินไปซื้อเขาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยคิดว่าวัตถุดิบที่มีอ่ะมันตำอะไรได้บ้างมีเส้นแก้วแล้วหนึ่ง แล้วผักอยากกินเป็นผักบุ้งลวกก็ไม่มี ก็มีอะไรหน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลีถั่วลันเตาปวยเล้งแล้วก็แครอทคือ 5 อย่างนะมันควรอะไรจะเป็นส้มตำที่สุด ตอนเที่ยงกินปวยเล้งไปแล้ว ฉันก็เลยเอาหน่อไม้ฝรั่งมาลอง คือลำต้นเขาก็ยาวเหมือนผักบุ้งอ่ะ แล้วนางก็กรอบๆไง ฉันว่าน่าจะไปกันรอด หน่อไม้ฝรั่งเคยบอกไว้ว่ามีคนแนะนำว่าลำต้นเขาก็ปอกแล้วก็กินได้นะ แต่ในฉันว่ามันติดโคนขาวไปหน่อยฉันก็เลยทิ้งไปเลยพอเสร็จทุกอย่างก็เอาวัตถุดิบเรามาลวกนะคะ เส้นแก้วอันเนี้ยก็ลวกไม่นาน คือจริงๆมันกินได้เลยนะ กินสดได้ แต่ว่าฉันก็อยากให้มันผ่านความร้อนสักหน่อย ก่อนจะลวกเส้นแก้วฉันแช่เบกกิ้งโซดาทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาทีนะ มันจะได้มีความเหนียวนุ่มเหมือนวุ้นเส้นเลยเธอ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งนี่ก็ไม่ได้ลวกนาน ลวกนิดเดียวพอ ให้มันแบบยังมีความกรุบกรอบอยู่ แล้วก็กุ้งนะคะ กุ้งประมาณ 160-170 กรัมได้มั้ง ซึ่งฉันว่าโปรตีนมันยังไม่พอ ฉันก็เลยเบิกตัวหมูสไลด์มาเลย ประมาณ 5-6 ชิ้นนะ ไม่ได้ลวกทั้งหมด ให้มันรวมกันได้สักประมาณ 200 กรัมโปรตีนอะไรเงี้ย เพราะว่าฉันกิน 2 มื้อ มื้อเช้าฉันว่าถึงแล้ว แต่ว่ามื้อเนี้ยก็มันกุ้งมันไม่พอก็เลยใส่หมูเพิ่มนะคะ พอลวกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเตรียมตำส้มตำกันเลย เธอเปิดตัวครกใหม่กันก่อน ต้องมีครกใหม่กันเลยทีเดียว คือเหตุเกิดจากช่วงปิดเทอมพี่สาวแล้วก็หลานฉันมา แล้วพอเขากลับเขาก็เอาครกกลับไปด้วย คือมันเป็นครกนางนั่นแหละ ฉันเอามาใช้ตั้งนานแล้ว แล้วทีนี้มันไม่มีครกตำส้มตำฉันก็เลยซื้อมาใหม่ แล้วไซส์อยากได้ใหญ่ๆแบบนี้เลย อันนี้คือ 9 นิ้วนะ คือสะใจมากตำพริกใส่มะเขือเทศลงไป แล้วก็มะนาวนะคะ มะนาวนี่ใส่ไป 2 ลูกเลย ลูกมันไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ เธอคลิปนี้เซ็นเซอร์คำว่าโซเดียมต่ำไปก่อนนะ ปิดไปก่อน พอฉันปรุงได้ดั่งใจฉันมาก น้ำปลามา ผงนัวมา <laughs> แล้วก็ปลาร้าเธอ นี่แหละสิ่งที่อยากกินนะคะ นานๆได้กินทีคือมันแบบสาแก่ใจจริงๆ คือเวลาถ้าไปซื้อเขากินน่ะ มันติดที่ฉันยังไม่มีร้านส้มตำในดวงใจเลย ยังไม่มีร้านไหนที่ทำรสชาติได้ดั่งใจฉันสักร้านนะเธอ มันต้องทำกินเองนะ ถ้าวันไหนอยากกินแบบรสชาติที่เราอยากกินจริงๆอ่ะ นี่เมนูนี้ไม่รู้จะเรียกอะไร ตำเส้นแก้ว กุ้งลวก หมูสไลด์ค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง <laughs> เรียกมันให้หมด เธออร่อยนะ หอมมะนาวมาก แล้วผงชูรสอะผงนัว มันได้ดังใจ อยากได้ผักสดผักสลัดมากินแก้มมาก แต่ไม่มี ไม่มีไม่เป็นไรเธอ หน่อไม้ฝรั่งหวานกรอบ แล้วก็หมูนุ่มกุ้งเด้ง อร่อยลงตัว เลิศ